สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็ พามาเมืองเขาครับผมเขา เป็นนาข้าว เหนียวครับผมนาหว่านแปลงนี่3 ไร่กว่าๆครับผมเฮ็ดไว้ท่า กิน ไว้ท่ากินไว้ท่าลอง เมล็ดพันธุ์ข้าวครับปีนี้ได้เม็ดข้าวมาจาก บ้าน ทุ่งกุลาฮ้องไห้ ของเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมมาเฮ็ดอยู่พยัคฆ์มหาสารคาม เป็นทุ่งกุลาฮ้องไห้อำเภอเดียวของจังหวัดมหาสารคามครับส่วนเกษตรวิสัยนี่จะเป็นพื้นที่ ตัวอำเภอ ทำนาข้าว หอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้ขึ้นชื่อมีโรงสีใหญ่หลาย หลายเจ้าหลายโรงเป็นสินค้า ขึ้นชื่อของเมืองร้อยเอ็ดครับผมสำหรับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา ก็ไปได้พันธุ์มา เป็นนาที่แบบเป็นนาโคกๆหว่านไว้ ว่าเห็นเม็ดมัน งามดีลองกินมื้อแล้วก็อ่อนดีครับก็เลยเอามาไว้ถ้า หว่านเฮ็ดแนว ต้นก็สูงพอสมควร สำหรับ หนีน้ำเพราะว่านาแถวนี้ก็ถ้าฝนมาก็น้ำหลากน้ำหลายครับพี่น้อง เพิ่มแสงให้เบิ่งจักหน่อยครับ เกิดดีครับผม เกิด หว่านหลังที่ฝนตกครับแปลงนี้ ส่วนข้าวหอมมะลินี่หว่านตอน หว่านแล้วฝนตกพอดี แต่อันนี้หว่านหลังฝนตกก็ข้าวเกิดดีหญ้าก็บ่ทันมี ครับผมก็รอเบิ่งว่าสิฝนสิตกตลอดสม่ำเสมอหรือสิแล้งทิ้งช่วงครับผม ปรับเปลี่ยนไปตาม ธรรมชาติครับการทำนาบ่แน่นอน ก็สิได้ดูแล อีกแปลงหนึ่งครับเป็นนาข้าวเหนียวปีที่แล้วใส่ข้าวเจ้า หว่าน ฉีด ฮอร์โมนไข่ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงปุ๋ยยูเรียน้ำ ที่เฮ็ดไว้ ฉีดแบบวิธีธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ย สอบละ800-900สอบละพันคือเพิ่นครับผมก็เฮ็ดด้วยการแบบประหยัดต้นทุนแล้วก็ เพื่อที่สิ เป็นข้าวที่ปลอดภัยแต่ก็ได้ผลดีครับถึงฮวงจะบ่หลายต้นสิบ่งาม แต่ว่า ได้น้ำหนักครับพี่น้องยามเอาไปขึ้นตาชั่ง กิโล ก็ถือว่าเห็นผลครับผมสำหรับ ปุ๋ยอินทรีย์ ทำนาด้วย อินทรีย์ มันระยะก็บ่ได้ถี่ปานใดครับหว่านก็สอบบ่ใหญ่ปานใด ก็ 1ไร่ต่อสอบ แต่ว่าเป็นสอบละบ่ถึง30โลครับพี่น้องสอบน้อยๆบ่แม่นสอบถุงที่เขาเจ้าเฮ็ดขาย ก็ถือว่าบ่ถี่บ่ห่างกันเกินไปพอดีๆครับเพราะว่าคันถ้าถี่เกินไปข้าวมันก็สิ บ่พอ อาหารบ่พอปุ๋ยที่เรา ดูแลบำรุงแล้วก็ต้นข้าวยามลมมาก็ล้มครับล้มต้นบ่แข็งแรงล้มอ่อนปิ๊ก ปิ๊กมาพี่ปิ๊กปิ๊ก มี ปุกปิกมาเล่นน้ำครับมาทงน้ำตลอดปุกปิกมาเร็วปุกปิก มาพี่เร็วมานี่มานี่มานี่มามึงออกกล้องหน่อยเร็ว <laughs> ปุกปิก เฮ้ย นี่ไหม โชว์กล้องหน่อย มากับปุกปิกครับมื้อนี้ มอมแมมเนี่ยครับหน้าฝน มื้อนี้ก็ช่วงเป็นช่วงน่าจะเป็นแบบ พายุ เข้า ครึมๆบ่มีแดดครับมื้อนี้เหมาะแก่การแบบ มาหว่านข้าวมาชมไร่ชมนาชมทุ่งครับผมเมื่อกี้ก็ได้แวะสวนมาก่อน จั่งมา นา สวนก็ปลูกไม้ป่าไม้ ผลหมากรากไม้หลายชนิดครับไว้ถ้าพักผ่อนเวลามาเฮ็ดนาเฮ็ดหยังแดดร้อนก็ขึ้นไปพัก อยู่สวนแต่ละจุดนี่ห่างกัน บ่ได้อยู่แปลงเดียวกันครับสวนก็ประมาณเกือบ1ไร่ครับผมเฮ็ดไร่อันนี้ก็ได้รับแล้วครับ สบายเลย พามาชมทุ่ง บรรยากาศก็ดี หน้าร้อนเป็นตา เตโตนครับขนยาวร้อนบ่เป็นตาอยู่เซาหับหน้า ฝน หน้าหนาวก็สิจั่งซี้ล่ะครับนี่ สบายเลยปุกปิก ครับเดี๋ยวพาไปเมืองหน้าแปลงอีกแปลงหนึ่งครับแปลงข้าวเจ้า หอมมะลิ ข้าวขาวดอกมะลิ105ครับ ขึ้นชื่อของความหอม ความ เป็นข้าวทุ่งกุลาฮ้องไห้ก็ยิ่ง เฮ็ดให้มีความหอมเป็นพิเศษครับ พาไปเมืองอีกทุ่งครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม เมืองนาข้าวเหนียว ครั้งแรกมาเมืองตอนหว่านครับแดดเปรี้ยงๆหมดแล้วครับมาหน้าได้ข้าวเดียวมาครับมาหว่านก็ฟ้าวกลับเลยช่วงแดด ช่วงนี้ก็ ไคแหน่ ลมเย็นสบายบ่อยากกลับพุ่นล่ะครับบัดนี้ เที่ยที่สองครับที่มาเมืองก็ข้าวเกิดดี สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ